คำมาพี่น้อง ญาติพี่น้องกำลังเริ่มมาพี่น้อง
ย่ามาพี่เลยก็ได้
พวกเขาจะคิดได้เขาจะเมื่อแล้วพี่น้องอันนี้เขาเจ้ามาใหม่พี่น้องญาติพี่น้องมาใหม่ อืม
เออ
พี่ให้มาตักไอ้พี่
ไฟดูใส่
มันบ่ทันหุ่งเฮ้ย บ่ทันฮอดโปรโมชั่นมันหุ่ง
อือฮะ
โอ้หายไปเลยบาบาเดียวอ่ะ
เอา ด่ากันสดๆเลยพี่น้อง อืม ตีกันทำก็มี บางอันนี้สโลบมากจะสี่หาอันขนมนมเนยว่าเอาไปเลย พึ่งวึ่งอยู่มาบานนี้
สวัสดีพี่น้อง
เทินตัดเด้อผมนะ เดี๋ยวมึงสิ
ตัดเขาก็ว่าโคตรที่
เดี๋ยวมึงสิถอดหัวบ่พึ่งวึ่งอยู่จนบ่คือขู่คือคน
กะแต่งบ่อยากให้มันคือคดนี่แหละ
มันก็อยากโพดนะจนพึ่งวึ่งอยู่
ได้ครบแน่
สิเมื่อแล้วไปพักกันเมื่อมันสิค่ำ
คำ
กินอิ่มแล้ววะ
อืม กินอิ่มแล้วก็เมื่อ
อืมกินอิ่มแล้วก็ไปเมื่อ
กูแล้วว่าได้มัน
<laughs>
เอาในที่อันนั้นน่ะเอาเปียกอ่ะ
เนี่ย กูเพิ่งได้เอามา ลุงเอาไปไทยหายมาจาก
แม่เราบอกมาแล้วกิน
จักถือถุงเอาได้ไหม
กูเพิ่งได้เอาคนแรกมาอื่น
น่ะเอ้ยแต่งเอาข้าวเปียกไหม
อ้าวอุมา
ซื้อมาจากถุงสองถุงบ่
ไปมา
เจ้าเจ้าเอา
อืม
ไม่สั่ง นั่งจักสวยให้มันนะ เอาสวยให้มัน
<laughs> ก็เลย ก็เลยด่ากันแบบสดๆว่า เฮ้ยเอาไปอู่ไหมเว้ยเขาจะเสร็จมือประเภทลูกด้วยนะเออ
อยู่อยู่ดีอยู่ดี อยู่ดีดีเด็กยัง
แต่ไปซื้อมาเพิ่มอีกพี่น้องเลยสองโลข้าวเปียก
เงิน
เงินไปใช้
ให้เขา
ให้ใคร
ค่าน้ำมันเขาให้โรลิกเขา
เออเขาท่วงบ่
อืมเอามา
ตาย กูลืม
ซื้อไปให้เขา
เฮ้ยใครอะน้ำมันเอาเอาเงินให้แน่น้ำมันคานไฮโดรลิกนะหกแสนห้าสิบแล้วยังบ่ได้ไปให้เขาเจ้า น้ำมันไฮโดรลิกรถใหญ่จนเขาเจ้าถามเนาะโอ้ยจะไม่ทราบ
ลุง
ออกไปเอาหนึ่งนี่
บ่แม่นว่าสิว่าบ่อยากให้ดอกลุง เข้าเข้ากัน
ออก ออกไปตลาดนี่นะว่าจะเอาไปให้ปลืมซะ เบิร์ดพี่น้อง แซ่บอยู่บ่
หน่อยฮะ
แซ่บบ่ป้า
เฮ็ดเฮือนหน่อยเฮือนยัง
<laughs>
เกลือจนเปียก
กำลังสิมาถามนี่แซ่บอยู่เพราะท่านได้กินได้นี่เนาะ <laughs> ฮักก็มา
หัวมันลำลังแห้งแห้งแสบ ตั้งมันหน่อย
แม่เอาไปต้มใส่เส้นใหม่ใช่ติแม่
อืม
ข้างน้ำแล้วก็เอาเส้นลงอีกติ หากว่ายังเขาอัน
ยังแต่สนินี่แล้วนี่
อาเจือนใส่ถ้วยบักคำพันซะมึง
สิ่งกันนะอ้าวลูกนะ
เออเบิดเบิด
บ่แรงบ่แรง
พอดีละเบิดพอดีแหละ
โอ้ย เสียดาย ตอนร้ายแต่บักฮาคำพัน
สิไปถามมหาเหล็กทางนี้ก่อนพี่น้อง แซ่บอยู่บ่ล่ะ
แซ่บ
ฮะ แซ่บบ่ แซ่บ <laughs>
แซ่บบ่
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บบ่เบิ่ง ขอบใจเด้อบ่เบิ่งขอบใจเด้อพ่อยบ่ที่ล่ะขอบใจเด้อ
มึงใจเพิ่นนี่บ่
หากินขนมพี่น้องเอ้ย
มึงบ่เป็นบ่หวานบ่ขมดอกค่ะมึงบ่มีขมบ่มีหวานดอก ไม่จะเว้าแท้ หมอนี่เว้าไปแต่นายแท้ มาก็ถึกเลย
แซ่บอยู่บ่เอ้ย
แซ่บขอบใจหลายๆเด้อ
เนี่ยพวกไอ้นี่พวกยังนะ
อืม สาธุ
พวกอี พวกไอ้ซุยฮานะ
มาวันนี้
มันว่าจะบ่ถือเลขมันว่า
อ้าวคือบ่ไปกินบ่นี่
แน่
คือเจ้าบ่กินบ่
แม่ใหญ่ย่างมาอำลัง
ไข่
อีแม่
ไอ้ซองบ่
มาเด้อแม่เด้อของแซ่บสิเบิดอะไรเนี่ย
ไปตัก ไปตักเอาใหม่ที่หลานได้เบิดเลยนะ
เด้อไปเด้อ
เออกินอิ่มแล้วบ่
ดีมากลับไป
เจ้าคือบ่เอามาให้ลุงแหน่
บ่บ่ แต่อย่างนั้นให้กินไปซั่น
ฮะ
ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดี
ใช้ อันป้ายุกิ
ว่า
เออ อันป้าเจ้ากระถาเอาข้างใหม่แล้วเอามาให้ลุงกินนำหน่อยติ อยู่ผู้เดียวแต่ว่าเจ้า
อิ่มนะอยู่ผู้เดียว
อืมเอามาให้เรากินนำหน่อยติ ใส่ถุงใส่ไถ่มานำหน่อยติ
ตักไปลูกเจ้าน่ะ
เอาไปข้างแม่เอาไปข้าง
แม่ลูกอิ่มแล้วพ่อ กินหมูป่าพอดีนะเบิร์นกันเลยเนาะ เบิร์นเนี่ยเนาะ ใช่เบิร์น อืมเออ ด้วยเลย กินแล้วว่าพันนี้ปลากันเด้อ
อ้าว อีนางอีนางอันนี้คือมาน้ำล้างหมู บอกก่อนหมูมาน้ำล้างหมูเออ
เคยเข้าได้ดิเคยบักแม่ได้ดิเออมันกินเก่า
อืมพี่น้องเอ้ยเออ มาซ่าสิเลือดแต่บ่พี่น้องเอ้ย
คอยที่ต้มไม่อีกตัวนี้นี่
เอาไปข้างแม่
กันเด้อ หากินตัวตรงไม่เด้อ
เออเออ แซ่บอยู่บ่ยาย
แซ่บแซ่บ ก็ต้องมาใจไง
<laughs>
แต่ว่าให้ย่างสวยแล้วสวยแล้ว ใช่ เพราะว่าเที่ยวมาอยู่
กินไปตามกรอบแค่แจ้หัวพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้ปูสาดอาจารย์ก็กินแบบง่ายๆย่อไปตาม
กินแบบ
กิน
ซิวๆแบบยืด
กินกินแบบง่ายๆเลยพี่น้องท่านกินอยู่ชักก็เป็นกินอยู่หัน นั่ง ไม่อย่าง
สบายดีนี่ล่ะ
ข่อยถือถ้วยมาแล้วข่อยสิกินอยู่นี่หั่นนะข่อยถือว่าถ้วย
เพื่ออีน่าช่วย
เออลงมาถือถ้วย อันนี้ถ้วยค่ะ อันน่ะ
โอ้ยอย่าเว้าเถาะบ่ถือจักเถื่อ ใจสิขาดน้ำเจ้า ใจสิขาดน้ำผู้เว้า
ไหวเด้เออ
ยังอยู่บ่เหมือนเบิดอ่ะเอาไว้ไว้คนจะเอาหมอต้มต่อ
ต้มอีกยังเหลืออีกหม้อหนึ่ง ถ้ากินหม้อถ้ากินหม้อใหม่ยายจ้ะนะ
ถ้ากินหม้อใหม่มันจังแซ่บ
เออถ้ากินหม้อใหม่ซะ
หม้อเก่ามันบ่แซ่บ
เออ
ใส่หน่อยใช่
ที่แท้เด้แล้วมาบ่ทันมันเบิดก็เลยถ่ากินถามหม้อใหม่ <laughs> ถาเอาหม้อใหม่มาแล้ว อืมหม้อเก่าเบิดแล้ว <laughs>
ถ้ากูอยากกินข้าวแซ่บยังไงเพื่อน
เออ เอาเขาบ่ทันสิแอนเขาก็บ่ทันกิน ไม่ใช่ถีบข้างขึ้นอีกพี่น้อง
โอ้คักอีแล้ว เอาเอ้ย มันแซ่บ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 
<laughs> ขอถ้วยขอบ่วงถาแล้วทั้งนั้น <laughs> โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆ เปิดประวัติศาสตร์บ้านแม่สาวสุยพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆที่
ใจร้ายเด้อ
คุณหลายๆเด้อไปยุกี้เอ้ยแม่ทิพย์กับอิ่มคือกันมื้อนี้
<laughs> จักอี
อิ่มคือกันอิ่มอิ่มทั้งกินอิ่มอิ่มทั้งภูมิใจที่สุดที่ไปยุกี้เลี้ยง พี่น้องเบิดสุขูสุคนที่บ่ถิ่มบ่ป้าขอบคุณขอบคุณพี่หลายๆเด้อพี่เด้อ อายุมันขวัญยืนพี่เอ้ยอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
ยาย โธ่ นั่งกินรุ่นน่ะเลยบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ อยู่ดีมีแห้งเด้อ บ่เฮ็ดให้กินก็ดี
เออ
สิลวกเส้นข้าวเปียกต้มตัวนี้ก่อนยังสิไปให้แม่ยายเด็ก
เออแบ่งไปให้เราแหน่ ใส่ถ้วยใส่บ่วงไปเฮอละแหน่ อืม ไปแล้วพี่น้องโอ้ยมากนี่เขาเจ้าอิ่มเขาเจ้าเมื่อบ่แล้ว ไม่ใช่สาร
แจ้งแจ้งเอามาให้ในกระถุงฮะระยะของเจ้าต้นถุงตัวไหน
อันนั้นได้ซะ อัน
ตัวนี้มันเสีย
เขาเศร้าใหญ่ดิซะคือยังบ่มาจ้ะ
ตอนใหญ่ยังบ่ทันได้มา
โอ้ย
เมื่อมือมือซื้อ
โอ้ย บนพระนกคืนไหน
มือมือ
มาเอามาให้ได้ถุงหนึ่ง
แซ่บเว้ย <laughs>
มันตอบได้ว่าไม่จะบ่บาด
โอ้ยคือมาไว้เฮ็ดเด้เนาะ
อืมเฮ้ยผู้
มันต้องบ้านก่อนแล้วไม่เป็นโก๊กเป็นโก๊กอยู่บ่บาดเมื่อ
แม่ใหญ่มาแล้วพี่น้อง
ไม่ฮะ จะได้ต้องบ้านเป็นทอนเป็นทอน
มามาทาทาหมอใหม่
กระต่อกับพี่ ที่ย่างจงไว้ยาวนี่
พอทาง
โอ้ยหากระซากใหม่กระเท่ามาบ่เห็นหุ่ง มานั่งอยู่เตียงพี่มา
เรื่องจ้ากู
ไป
จะจะออกออกกระต่อจะออก
ย่างไงไว้
งานไปใส่
แล้วตามมัน
ไปนั่งอยู่เตียง
ไม่ออกบ่ได้ตัวใดได้ตัวใดบ่ได้บ่ได้
เราบ่เห็นหุ่งพี่น้องเอ้ย แม่ของ
กูมาล่างบริกินดักเบิด
แม่ของพ่อลุงเซาซุยนี่แหละพี่น้องแม่ของลุงเพียงหั้นแหละ
กินจะกูกินเขามาได้นี่
เป็นผู้โชคดีเนาะ
หาหมอไม่ผู้โชคดี
แล้วก็ หาตัวเรา
แม่มึง
เออ
เป็นผู้โชคดีเนาะ
เออ
นี่
ในห้องกี่ตัว
เป็นของกี่ตัว
<laughs> อ้าวใช่มาใช่ไปจ่ายเขาเจ้าคือบ่ไปสั่ง
เขาเมื่อปากที่
แต้ว เอาไว้น้ำพุเลยบ่นี้มื้อใดเขาจะมา
มืออื่น
เออ
มืออื่น
มื้อนี้ไปให้เขาเจ้า
อันนั้นนั้นนั้นน่ะ
เอาลูกพอเสี่ยว <laughs> น้ำมนต์ว่ากินอิ่มแล้วไปเลยว่าซั่น <coughs> จังได๋ก็โพดยาย
มาปอกซื้อหัวเจ้าเด้อเอามากระเถาก็ไปเสือก
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่เอ้ยให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง หังมีกว่าเก่าหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองสร้างลุกปลุกขึ้นเด้อพี่เด้อ ขอบคุณขอบคุณที่ฮักที่แพงขอบคุณขอบคุณที่ ผลักดันทุกๆอย่างน้องนุ่ง ขอบคุณขอบคุณที่ชวนที่ช่วย ซื้อของอยู่ของกินเลี้ยง ญาติพี่น้องเด็กน้อยในบ้าน แม่สาวสุยขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่เอ้ย อ่ะลาคลิปส่ำนี้แหละ